รางวัลนี้นะครับชื่อว่า รางวัล Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม มีรายชื่อ ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
รางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ อินทนนท์อันทวีบดินทร์ วราวุธโพยิ้ม กรกรสิริสอนณภัทรอินใจเยือก
ไม่รู้จะให้ใครดี อยากให้ใครส่งเสียงมา โอเค ทุกคนเงียบครับ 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 ขอบคุณครับเราจะฟังไปด้วยด้วยกันว่าเป็นใคร แต่ก่อนอื่นผมจะประกาศรางวัลผมขอบอกว่าพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์หล่อมากๆครับ หล่อทะลุสูตรจริงๆนะครับ ประกาศแล้วกันขอเสียงเงียบแบบเงียบฉี่เลยเงียบฉี่เลย เงียบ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  รางวัล Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่ณภัทร อินใจเอื้อ